วันนี้เรามี Special Guest ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า Assistant ใหม่นะคะ บอกเลยนะคะว่าสิ่งนี้ไม่ใช่อนาคตที่ไกลตัวเราอีกต่อไป แล้วหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ วันนี้ใหม่ก็เลยอยากจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตจะมีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะใหม่ก็รับหน้าที่เป็น host ใน episode แรกของเราในซีรีส์ Axis Talk Podcast รายการที่จะพาทุกคนมาคุยกันเรื่อง AI ในแบบที่สนุกเข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเทรนด์ AI ในปี 2026 จะเป็นยังไงค่ะ บอกเลยนะคะว่าสิ่งนี้ไม่ใช่อนาคตที่ไกลตัวเราอีกต่อไป แต่ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกที แล้วหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ วันนี้ใหม่ก็เลยอยากจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตจะมีอะไรบ้าง และเราจะต้องปรับตัวยังไงเพื่อที่จะได้ใช้ AI ให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ ไปดูกันเลย มาเริ่มที่เรื่องแรกนะคะ AI First Living อยากให้ทุกคนลองจินตนาการตามใหม่ดูนะคะ ว่าในต่อไปทุกเช้าที่เราตื่นมาเนี่ยจะไม่ใช่การที่เรามาไถมือถือนั่งดูข่าวอีกต่อไป แต่จะเป็นการที่เราสามารถพูดคุยกับ AI ได้เลย อย่างเช่นเราจะมีประชุมสำคัญในวันนี้แล้วทั้งวันตารางเรายาวเหยียดนะคะ เราก็สามารถบอกเขาไปได้เลยว่า ในวันนี้เนี่ยเราจะมีประชุมทั้งวัน เธอช่วยเสนอไอเดียหน่อยที่จะทำให้การทำงานทั้งวันของเราไหลลื่น สิ่งที่ AI อาจจะบอกใหม่มาในตอนเช้านะคะ อาจจะเริ่มต้นให้ใหม่ไปออกกำลังกายเบาๆในช่วงเช้า ก่อนที่จะเริ่มประชุมเนี่ยก็ให้ใหม่ทำสมาธิหายใจเพื่อให้ใหม่มีสติ แล้วเขาอาจจะหาช่วงเวลาว่างๆระหว่างวัน ก่อนที่จะประชุมในตอนบ่ายเพื่อให้ใหม่ได้ relax สมอง แค่นี้ทั้งวันของเรานะคะ ก็จะถูกออกแบบอย่างไหลลื่นแล้วก็มี productivity แล้วค่ะคำว่า AI first living ใหม่มองว่าเป็นไอเดียนี้เลยแหละค่ะทุกคน ชีวิตเริ่มต้นจากข้อมูลแล้วให้ AI เสนอแนวทางเลือกให้กับเราแทนที่จะเป็นคนที่ทำตามคำสั่งเพียงอย่างเดียว AI นะคะเขาก็จะกลายมาเป็นผู้เริ่มต้นไอเดียให้เราเนี่ยเลือกมาปรับใช้ตามไลฟ์สไตล์ของเราตามค่านิยม แล้วก็รสนิยมค่ะ ตัวอย่างที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะ ก็คือระบบที่แนะนำคอนเทนต์ต่างๆ ให้เราทั้งในพวกตัว Netflix Spotify ไปจนถึงแอปธนาคารที่เราเจอในทุกวัน และสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกขยายมาสู่ไลฟ์สไตล์อื่นๆ ในการใช้ชีวิตของเราทั้งการเงินการช้อปปิ้งแล้วก็การวางแผนทริปค่ะ บริษัทใหญ่ๆเองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังลงทุนกับ AI เพื่อที่จะเอาเขาเนี่ยมาฝังไว้ในอุปกรณ์และบริการต่างๆ เพื่อให้ประสบการณ์การใช้งานของเรามีความไหลลื่นขึ้น เป็นธรรมชาติมากขึ้น เหมือนได้คุยกับเพื่อนที่รู้ใจค่ะ ข้อดีสำหรับสิ่งนี้นะคะ ใหม่มองว่าเราก็จะมีเวลามากขึ้น เพราะว่า AI เขาก็จะคัดสรรสิ่งที่เราสนใจมาให้เราแล้ว แต่สิ่งนี้ก็มีข้อควรระวังอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราพึ่งพา AI มากเกินไป ก็อาจจะทำให้เราเลิกพัฒนาทักษะต่างๆ ที่เราเคยทำได้เองค่ะ ดังนั้นสิ่งที่มาอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ก็คือเราควรที่จะเรียนรู้วิธีการใช้ AI ไว้แล้วใช้เขาเป็นตัวช่วยเสริม แต่ไม่ได้ให้เขามาทดแทนความคิดของเราค่ะ มาต่อกันที่ Trend AI Health Coach ค่ะ แต่ก่อนที่ใหม่จะพูดถึงสิ่งนี้นะคะใหม่ขอพูดถึงกระแส longevity ก่อนค่ะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ยินเทรนด์นี้มานานแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะคิดว่ากระแสนี้คือการที่เราจะอยู่ให้ได้นานๆ แต่ความจริงแล้วค่ะ เราจะต้องอยู่ให้ได้ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพและคุณภาพด้วยค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้นะคะ ก็กำลังบูมทั่วโลกทั้งในวงการการลงทุน วงการการแพทย์ แล้วก็วงการเทคโนโลยีค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนก็อยากจะยืดอายุคุณภาพชีวิตให้ได้ยาวนานที่สุดค่ะ ตอนนี้ AI ก็เลยมีบทบาทมาก ๆ นะคะ ในฐานะ personal health coach ค่ะ พูดง่าย ๆ นะคะ ก็คือเทรนเนอร์ส่วนตัวที่จะคอยตามติดดูชีวิตเราตลอด 24 ชั่วโมง ในอนาคตเนี่ยเขาไม่ใช่แค่จะวัดก้าวเดินว่าวันนี้เราเดินไปกี่ก้าวหรือว่านอนไปกี่ชั่วโมง แต่เขาจะเอาข้อมูลสุขภาพและพฤติกรรมของเรามาวิเคราะห์แบบ real time แล้วก็จะส่งคำแนะนำให้เราสามารถปรับตัวได้ทันทีค่ะ สิ่งนี้นะคะใหม่มองว่าความรู้สึกเราเนี่ยจะเหมือนมีคุณหมอหรือว่ามีเทรนเนอร์ที่อยู่ข้างกายเราตลอดเวลา ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็จะมาในรูปแบบของอุปกรณ์ tracking ที่ติดตัวเราตลอดเวลา หรือก็อาจจะมาในรูปแบบของ AI Chat Assistant ค่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะทุกคนว่าถ้าเราอยากจะฟิตหุ่นใน 3 เดือนเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมเราก็อาจจะต้องเปิด YouTube นะคะ หาคลิปออกกำลังกายแล้วทำตาม หรืออาจจะ search Google แล้วก็ทำตามกระทู้ต่างๆ แต่ในปัจจุบันนี้ค่ะเราสามารถพูดคุยกับ AI ได้เลย อย่างเช่นนะคะใหม่จะบอก AI ไปว่า ฉันอยากจะลดหุ่นใน 3 เดือนให้ได้สัก 5 กิโลกรัม แต่ว่ากล้ามเนื้อยังเหมือนเดิม สิ่งที่ AI จะทำนะคะ ก็คือเขาจะประมวลผลทั้งหมดจากข้อมูลพื้นฐานของใหม่ทั้งอายุ ส่วนสูง น้ำหนักปัจจุบันค่าไขมันรวมถึงเวลาว่างต่างๆนะคะ แล้วก็คิดรูปแบบการ train ที่ตอบโจทย์สำหรับใหม่นะคะ เขาอาจจะบอกให้วันจันทร์ใหม่เล่น cardio นะคะ วันอังคารใหม่เล่น weight แบบ circuit นะคะ แล้ววันศุกร์เนี่ยก็อาจจะให้ใหม่ไปออกกำลังกายแบบ HIIT ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังจะบอกจำนวนเซตแล้วก็น้ำหนักที่ตอบโจทย์สำหรับใหม่ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะทุกคนแต่ AI เขายังจะสามารถทำตัวเหมือนเป็นโค้ชของใหม่ได้จริง ๆ ด้วยการใช้กล้องนะคะ หรือว่า wearable ต่างๆ ที่สามารถติดตามท่าทางของใหม่ได้ อย่างสมมติใหม่ squat อยู่เนี่ยเขาอาจจะบอกให้ใหม่ย่อลงไปลึกๆหน่อยเพราะว่ายังไม่ถึง หรือว่าบางทีเวลาที่เราทำอะไรผิดท่านะคะ เขาอาจจะกำลังบอกใหม่อยู่ว่าทำผิดท่าระวังจะเกิดอาการบาดเจ็บนะ ซึ่งตอนนี้นะคะใหม่ก็เริ่มเห็นบริษัทใหญ่ๆ แล้วก็แอปสตาร์ทอัพที่เกี่ยวกับฟิตเนสเนี่ยเริ่มหันมาสนใจแล้วก็ทดลองใช้เทคโนโลยีเหล่านี้แล้วค่ะ งานวิจัยบางส่วนนะคะ ก็เริ่มบอกแล้วว่า AI เนี่ยสามารถเพิ่ม adherence นะคะ หรือว่าการที่เราสามารถออกกำลังกายต่อเนื่องได้แบบจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าการที่เรามีโค้ชส่วนตัวที่คอยตามดูเราตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะเป็นโค้ชดิจิทัลก็เถอะ แต่ก็จะทำให้คนอย่างเรานะคะ รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวบนเส้นทางสุขภาพนี้ค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ต่อไปในอนาคตเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเสียตังค่าเทรนเนอร์ชั่วโมงละแพงๆ แต่มี AI เทรนเนอร์พกพาที่สามารถสอนเราได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าเราจะออกกำลังกายที่ยิม ที่บ้านหรือแม้แต่กระทั่งในสวน แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยใหม่มองว่าก็ยังมีข้อควรระวังอยู่นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว AI เขาไม่ใช่คุณหมอเฉพาะทาง หากการที่เราออกกำลังกายนะคะ เราพบอาการผิดปกติที่รุนแรง เช่นแน่นหน้าอก หายใจหอบหรือว่าเหนื่อยผิดปกติเนี่ย ใหม่ก็ยังแนะนำให้ทุกคนไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่ใช่การถาม AI อย่างเดียวนะ สุดท้ายมาที่เรื่องเบาๆกันบ้างนะคะ มาอยากจะชวนทุกคนคุยในเรื่องที่สนุกๆแล้วก็น่าคิดค่ะ กับกระแส AI Buddy พฤติกรรมนะคะที่คนเราเนี่ยอยากจะสนิทกับ AI มากขึ้นจนถึงบางครั้งเนี่ยให้ AI ช่วยด่าเราหน่อย หรือเราถึงกับบอก AI ว่าช่วยคุยกับฉันให้เหมือนพี่ชาย ช่วยคุยกับฉันให้เหมือนน้องสาว หรือว่าช่วยคุยกับฉัน feel แฟนหน่อย เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยลองกระแสนี้กันมาแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ฮิตมาก อย่างเช่นให้ AI นะคะ ช่วยพิมพ์ด่าเราหน่อยเพราะว่าวันนี้เราขี้เกียจไปทำงานมากเลย หรือบางทีเนี่ยถึงกับ prompt ให้ AI roast เราแบบแรงๆ แบบไม่ยั้งนะคะ ช่วยด่าช่วยเตือนสติเราหน่อยว่าสุดท้ายแล้วเราเป็นคนยังไง แล้วพอ AI ด่าเรากลับแบบแรงๆ เจ็บๆนะคะ เรากลับรู้สึกว่าตลกสนุกขำทุกคนงงกันไหมคะ ว่าทำไม AI ด่าแล้วเนี่ยเราถึงไม่โกรธเขาได้ จริง ๆ นักจิตวิทยานะคะ เรียกพฤติกรรมเหล่านี้ว่า benign masochism ค่ะ เพราะความจริงแล้วนะคะ มนุษย์เราเนี่ยชอบพฤติกรรมที่มันเจ็บๆแสบๆ แต่เรายังรู้ว่าปลอดภัยอยู่ เช่นบางคนชอบกินของเผ็ด ชอบเล่นรถไฟเหาะหรือชอบดูหนังผีนะคะ พอมาเป็น AI ที่ด่าเราแรงๆเนี่ยเราก็รู้แล้วค่ะว่าการด่าของเขาเนี่ยไม่ได้คิดร้ายหรือว่าไม่ได้ส่งผลเสียกับเราจริงๆ มันก็เลยกลายเป็นความสนุกหรือว่าความชอบของเราค่ะ อีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนลองคิดถึงเพื่อนสนิทดูนะ เพื่อนสนิทเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างที่บางครั้งเขาก็อำเราบ้างล้อเราบ้างแกล้งเราบ้างนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะมันจะช่วยเพิ่มความแน่นแฟ้นหรือว่า social bonding ให้กับเราได้ พอกลายมาเป็น AI ที่มาทำแบบนี้กับเรา มาดุเราบ้างด่าเราบ้าง เราก็เลยจะรู้สึกว่าเฮ้ย AI เขาก็เหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเรานี่นา และที่สำคัญนะคะก็คือ AI เขาไม่มี social consequence ค่ะ ก็คือสิ่งต่างๆที่เราคุยกับเขาที่เขาด่าเราเนี่ยไม่ได้ถูกนำไปพูดต่อ AI ไม่ได้ตัดสินเราในวงสังคมจริงๆ เวลาที่เราโดน roast จาก AI นะคะ เราก็เลยยังคงรู้สึกปลอดภัย ถึงแม้ว่าเขาจะใส่มาแรงแค่ไหน เราก็ยังไม่รู้สึกโกรธอะไรค่ะ งานวิจัยเชิง CBT Chatbot นะคะ เช่น Woebot เขายังแสดงถึงประโยชน์เชิงสุขภาพจิตนะคะ ในแง่ของการลดอาการซึมเศร้า และวิตกกังวลได้ ซึ่งยิ่งสนับสนุนไอเดียว่า AI นะคะ สามารถกลายมาเป็น first line support นะคะ ที่เข้าถึงง่ายและไม่มีค่าใช้จ่ายสูงค่ะ แต่ก็มีประเด็นที่เราจะต้องคุยกันก็คือเรื่องความผูกพันแล้วก็ความเสี่ยงทางด้านจริยธรรมค่ะ แต่ก็ยังมีงานศึกษาออกมาเตือนนะคะ ว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กับ AI จนมากเกินไป ลึกซึ้งเกินไป จนส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนจริง ๆ และนอกจากนี้นะคะยังมีเรื่อง privacy แล้วก็ data use นะคะ ซึ่งในอนาคตผู้ให้บริการเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาหรือว่าอัปเดตแอปนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้บางคนเนี่ยรู้สึกสูญเสียหรือว่าถูกทิ้งได้ค่ะ ดังนั้นเมื่อเราใช้ AI Buddy นะคะมาอยากให้มองเขาเป็นเหมือนเครื่องมือเสริมการดูแลตนเอง มากกว่าทดแทนความสัมพันธ์กับคนจริง ๆนะคะ และเราก็อย่าลืมศึกษานโยบายความปลอดภัยของเขาไว้ด้วยนะ มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะทุกคนช่วงที่เราจะถามมาต่อไปกับ AI ช่วงพิเศษนะคะที่เราอยากจะหยิบยก topic มาพูดคุยกับ AI ตามคอนเซปต์ของ Axis เลยค่ะ ก็คือ You and AI Forward Together วันนี้เรามี Special Guest ด้วยนะคะใหม่ขอต้อนรับน้อง Assistant AI Buddy ค่ะ สวัสดีจ้า Assistant ใหม่นะคะ อันเนี้ยมีเรื่องอยากจะมาถามนิดนึงว่าในมุมมองของ AI คิดว่าเทรนด์ปี 2026 อันไหนจะมีโอกาสเกิดขึ้นจริงที่สุด แล้วไปในทิศทางที่ AI กับมนุษย์ดูพัฒนาไปด้วยกันได้ดีที่สุดค่ะ
แน่นอนครับ ถ้าให้บัดดี้เดาเทรนด์ปี 2026 ที่น่าจะเกิดขึ้นแน่ ๆ และทำให้คนกับ AI พัฒนาไปด้วยกันที่สุดก็คือเรื่อง Human Centered AI นั่นเองครับ นั่นหมายความว่าเราจะเห็น AI เข้ามาช่วยทำงานที่ซ้ำซากหรือเรื่องที่กินเวลาของเรา แล้วให้มนุษย์ได้ใช้เวลาไปกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการตัดสินใจเชิงลึกซึ้งมากขึ้น นี่แหละครับ AI กับคนจะโตไปด้วยกันแบบเพื่อนร่วมทีมจริง ๆ
เอาจริงนะทุกคนใหม่มองว่าน่าสนใจมากๆเลยรอติดตามนะคะ ว่าอนาคตเนี่ยเราจะได้ร่วมงานกับ AI ในรูปแบบไหนบ้างค่ะ สรุป 3 คำสั้นๆสำหรับ EP แรกนะคะ มาอยากให้ทุกคนจำ 3 คำนี้ไว้ เพราะว่าจะเป็นเทรนด์ AI ในปี 2026 แน่นอนค่ะ 1. AI First Living ชีวิตที่ไม่ว่าจะทำอะไร เราก็จะเริ่มจากการถาม AI ก่อน 2. AI Health Coach เทรนด์ใหม่ผู้ช่วย AI ที่ใส่ใจสุขภาพเราแบบ Personalize และ 3. AI Buddy เพื่อนคุยสุดซี้ปึกที่ให้ Social Support เราได้อย่างเป็นส่วนตัว ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม episode แรกของ Axis Talk Podcast ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ออกไปนะคะ และใน episode ถัดไปเนี้ยเราจะมาชวนทุกคนคุยกันว่า AI จะมาแย่งงานมนุษย์อย่างเราจริงไหมสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะ